มาทำ intro เปิดตัวแบบเท่ๆกันค่ะ ไปที่แอป intromaker แม่วันแนะนำให้เลือกคำว่า สามดี นะคะ แล้วก็กด See All เลยจ้า วันจะเลือกตัว Tiger นี่นะคะ แล้วก็กดโหลดนะคะ อันที่ สอง นี้นะ ตัวพื้นฐานที่เขาให้มาเราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะ คลิกที่ Add Your Logo เพื่อเปลี่ยนเป็นรูปเรานะคะ แล้วปรับขนาดรูปได้ตามต้องการเลย เสร็จแล้วติ๊กถูก นี้ต่อไปเราจะใส่ชื่อของเรานะคะ มองไปบาร์ด้านล่างจ้ะ เลือกคำว่า Type เราจะใส่ตัวอักษรไว้ตรงไหนก็ได้ของคลิปนะคะอ่ะแม่วันเลือกตรงนี้นะ แล้วพิมพ์ชื่อเราเลยจ้า เลือกรูปแบบตรงคำว่า Layout จับย่อขยายได้เลยจ้า ส่วนความยาวเราสามารถยืดได้นะคะ จะไว้ตรงไหนก็ได้นะ คลิกบาร์ด้านล่างคำว่า Animation นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบของการเปิดตัวได้เลยนะ แล้วคลิกบาร์ด้านล่างที่คำว่าสติกเกอร์จ้า เลื่อนช่วงไหนที่ต้องการให้สติกเกอร์อยู่ก็คลิกสติกเกอร์ได้เลยนะคะ แบบนี้นะ ยืดได้หดได้จ้า